絆色が作る結びで輝いたレジェンダリー。
They say before you start a war, you better know what you're fighting for.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมแอดมาร์ทวิจิซีครับอีกแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำ decklist ตามใจฉัน อีกแล้วคือยังไงมันก็ตามใจฉันนะ เพราะว่ามันคือพวก บี ที อะไรพวกนี้ออกของเราของของทั้งในช่องก็ไม่ได้มีเยอะนะ มา ก็รอบนี้นะฮะ ก็จะมาทำ decklist ของไนโรสรอบสอง หลังจากที่เราเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งตอนที่เปิดช่องใหม่ๆนะฮะ คือในโรส list นั้นนะครับเป็น list ตอนที่ผมเพิ่งหัดเล่นไนโรสใหม่ๆ ของมันก็จะขาดนิดก็คือตอนนั้นของยังขาดอยู่อะนะฮะตอนแต่ตอนนี้ของมัน full ครบหมดแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็อัปเดตเรื่องความรู้ด้วยแหละนะฮะ เรามาดูที่ G Zone ดีกว่านะครับ ใส่เป็นไนโรสร่างนี้สองใบนะครับเนโกซองก้าครับ ใส่สองใบ แล้วก็เป็นกัตครับ กัตตัวเดิม ตัวดีตัวเดิมของเรา ตัวเปิด stride ในจังหวะบางจังหวะเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเอามาใช้เปิด stride นะฮะสี่มีโอบาไดอาหนึ่งครับ เอ่อ จี อาร์ ของ ซี เอช บี หนึ่ง แล้วก็ จี บี แปด หนึ่งใบ G Guard ก็จะเป็นตัวทิ้งจั่วหนึ่งใบนะฮะ โม่สองหนึ่งใบ เอ่อ ผีน้อยหนึ่งใบ แล้วก็ เอฟ ซี ศูนย์สี่ สองใบนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมถึงไม่ใส่ในรถตัวใหม่นะฮะ ก็สาเหตุที่ผมไม่ใส่ในรถเนี่ย เพราะว่าผมไม่มีครับ ไม่มี แต่ถ้ามีเนี่ยก็แนะนำว่าให้ ถ้ามีสองใบก็ถอดการ์ดออกคู่หนึ่ง ถ้ามีสี่ก็ ก็แล้วแต่ แล้วก็ถอดสองใบนี้ออกนะครับ เก็บในรถไว้ เพราะในรถเก่ง ในรถเล่น combo เก้า wave เอาไปเล่น combo เก้า wave นะฮะ ตำแหน่งตัวนี้เปลี่ยนได้นะฮะ ตำแหน่งตัวนี้เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็น C B ได้นะฮะ เปลี่ยนเป็น G แปด อีกใบหนึ่งได้ เพราะ G แปด เนี่ย มัน มัน มันไม่แรงพอนะ มันทำเก้า wave ได้ แต่มันปิดไม่ได้นะครับ ก็มาลงอีกรอบได้ แต่ห้ามเปลี่ยนเป็นเมกิโด อ่า ห้ามเปลี่ยนเป็นเมกิโด เพราะอะไร เพราะเมกิโดเนี่ยฮะ เทคมันเขาสองเอามือหรือ drop call ลงมา ใช่ไหม เออ แล้วตีสลับได้ แต่เนี่ย จี แปด แรงกว่า จี แปด แรงกว่าเมกิโดนะ คือเสียแค่มันยืนสองหกแค่นั้นแหละ คือมันยืนสองหกแต่ว่ามันขุดได้ทุกใบบวกหมื่น และในจำนวน counter blast ที่ที่จะคว่ำไปอะ wave ก็พอๆกันเลยนะก็เลยคิดว่าไม่ใส่เมกิโดจะดีกว่าก็เก็บไป G Zone สิบหกใบครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า นี่จะเป็นตัวเริ่มครับ ใส่เป็นมูลกูนัสตัวเดิม ตัวนี้เก่ง คือมันมีตัวเริ่มออกมาเยอะมาก แต่ตัวนี้เก่งที่สุดแหละหงาย dam ทีเดียวสองใบ โอเค ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นคือไอ้ decklist เนี่ย คิดว่าจะทำตั้งแต่งานสำโรงล่าสุดแล้วล่ะ แต่ว่า เอ่อ deck นั้น deck ที่ผมเอาไปลงสำโรงผมก็ปล่อยไปแล้ว แล้วผมก็รับมาอีกรอบนึง แล้วผมก็ปล่อยกลับ แล้วผมก็เพิ่งรับมาใหม่ ก็เลยมาทำก่อนที่จะไม่ได้ทำนะ ฐานเก่าครับในโรสสี่ใบ บางคนไม่เข้าใจว่านี่มันฐานไหนวะเนี่ย art มันแปลกๆ คืออันนี้เป็น art my turn นะฮะ อืม จริงๆ art เอส พี อีก art นึงก็มีนะ แต่ว่าผมชอบ art นี้มากกว่า art นี้มันดูแบบว่าดูเป็นแบบว่า คือ art นู้นมันดูโหดร้ายอ่ะ art นี้มันดูโลลีดี แล้วก็จะเป็นฐานเก่าครับสองใบ เอ้ยฐานใหม่ฐานใหม่สองใบ อ่า สาเหตุที่ใส่อ่ะ เพราะว่า combo สิบเอ็ด wave แล้วก็สิบ wave จำเป็นต้องใช้นะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสไม่น้อยอ่ะ ไม่ ไม่น้อยที่มันจะลง drop นะ หาโอกาสลงง่ายมาก แล้วก็จะเป็น เอ่อ ในตอมหนึ่งใบครับ แล้วก็วาดหนึ่งใบ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกรดสอง เกรดสองเนี่ย มันค่อนข้างจะ fix นะ เผื่อบางคนแบบว่ายัง ยังไม่เข้าใจ คือ deck นี้ deck นี้เกรดสอง fix มาก ก็จะใส่เป็น skeleton สามใบ สามใบ King Serpent สามใบเหมือนกัน ก็เอาง่ายๆ ใส่ทุกอย่างอย่างละสาม เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนเอาเนกุรุออกใบหนึ่งใส่เลซี่ อันนี้ออกใบหนึ่งใส่เคปลดล็อกได้ เพราะว่า deck นี้มันโดนล็อกแถวหน้าแถวเดียวเล่น combo หนักๆไม่ได้แล้วอะ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น อ่า เกรดหนึ่ง ก็เห็นมือยิกๆนี้นี่ก็คือแยกอยู่อะ เกรดหนึ่ง ก็จะเป็น พี จี พี จี Hollow เป็น พี จี วนกอง ใส่สามใบ แล้วก็ พี จี อะไรก็ได้ครับ คือขอเป็น พี จี ที่มันไม่ต้องลงจากมือครับ ใบเดียว จะใส่สองก็ได้ ได้หมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราใส่ ของ ศูนย์สี่ แล้ว ศูนย์สี่ เนี่ยมันดึงตัวนี้จาก drop มากาดได้ มันก็เลยกาดแรง แล้วก็ตัวเล่น combo หลักของเรานะครับ ก็คือเนโกโบนใส่สี่ ก็คือตัวเล่นหลักเลยอะนะ เป็น เป็นตัวเริ่ม เป็นตัวเล่นที่สำคัญมากนะครับ แล้วเราต้องใช้สามใบอะครับ ใส่มันแล้วใส่ใส่สามมันก็ยังไงอยู่ ต้องใส่สี่นะ แล้วก็ทิ้งไต้สามใบ เอาไว้เปลี่ยนฐานได้นะ เปลี่ยนฐานแล้วก็ช่วยให้ไนท์โรสฐานใหม่ลง drop ได้ แล้วก็เป็นเบลใส่สอง จะถอด จะถอดทิ้งไต้แล้วใส่เบลเพิ่มอีกใบหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่ามันหา หายากมากอะ คือมันไม่ใช่หายากหมายถึงแบบหามาใส่ยากนะ แต่คือหมายถึงแบบหาโอกาสให้มันลง drop ยากมากครับ เกรดศูนย์ เกรดศูนย์ fix ไหมวะ ไม่ fix อะ ไม่ fix นะ แต่มันค่อนข้างจะ fix สำหรับคนที่จัดหรูอะ มัน fix มากเลยสำหรับคนจัดหรูนะฮะ ก็จะมีคิยัสโซจั่วสี่ใบ แล้วก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า คีฐานสี่ใบ ครับ จริงๆอ่ะ ผมอยากซื้อของ My Turn นะ ของ My Turn มันเป็น เอส พี อ่ะ แต่เอาไว้ก่อน ฮิวครับ อันนี้แนะนำว่าให้เป็นฮิวของบล็อก บล็อกกล่องลัมมี่ลาบิลินนะ เพราะว่าคือเทคตัวเนี้ยมันทิ้ง มันทิ้งหนึ่งได้อะ แต่เทคนุ้งมันได้หงายแดม ซึ่งเด็กเรามันก็ไม่ คือมัน มันหงายแดมได้แค่เทคเบลตัวเริ่มแล้วก็เลซี่ได้แค่นั้น ก็เลยแนะนำว่าใส่ฮิลตัวใหม่ดีกว่า แล้วเอาตัวนี้ไปใส่ เอาตัวนี้ไปใส่ผีน้อยซะ มิก และครอบครัว ใส่ ใส่ใบเดียว ใส่สี่ได้เมื่อไหร่กูใส่สี่นะ ก็กว่าจะได้ใส่สี่พรีเมียมก็มาพอดีก็ไม่มีสแตนติเกอร์แล้ว แล้วก็เป็น แบนชีกิดลอง ตัวนี้ ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะ เออ แต่ตัวนี้คือมัน มันช่วยบางอย่างได้อะนะสมมุติว่า turn ที่แล้วเราลงเลซี่มาอย่างนี้ใช่ไหม เราลงเลซี่ไว้ แล้วเราแบบว่า อยากให้เลซี่ตัวเนี้ยมันตายแต่มันไม่ได้ติด Hollow แล้วมันมันมันลงมา turn ที่แล้ว ก็ call ตัวนี้สั่งเลซี่ Hollow ได้ มันสั่งอะไรก็ได้ครับที่มีความสามารถ Hollow อะ แล้วก็ตายจาก Hollow ของตัวเองจั่วหนึ่ง ได้ก็คือเอา เอา จี บี แปด มาลงก็ได้ เอา G เอา จี บี แปด มาเรียกก็ได้ แต่คือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยสำหรับคนที่ไม่จัดหรูนะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นคีย์ได้ เปลี่ยนเป็นดอได้ แต่อย่าใส่เลยดอ เคยลองใส่ละกาวจัด โอเค ก็หมดแล้ว นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวไอ้คลิป มันจะมีคลิปที่สอน combo เก้าสิบ สิบเอ็ด wave อยู่ เดี๋ยวผมจะทำมาไว้ นะ คลิปใหม่ถ้ามาแล้วอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กดติดตามตรงนี้ได้เลย เนื้อ